สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บเรา bodyslam ครับ แน่นอนนะ
มีสองภาคครับ ก่อนหน้านี้ก็ดูทั้งสองภาคเลยครับ
ก็ตั้งแต่ตอนที่ทีมงานเขามาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องธี่หยดสามเนี่ยอยากจะใช้เพลงของ bodyslam ครับก็รู้สึกโอ้ตื่นเต้นมากแล้วก็แล้วก็ลุ้นอยู่ว่าแบบจะเป็นเพลงไหนอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาเลือกเพลงคิดถึงเราก็แบบแอบประหลาดใจนิดนึงว่าทำไมอะไรเงี้ยสุดท้ายมันเป็นเหมือนเพลงคิดถึงเนี่ยเนื้อเพลงกับภาคเนี้ยมันไปด้วยกันได้ มันมีความเกี่ยวเนื่องความสอดคล้องกัน ก็ก็รู้สึกดีใจที่เพลงคิดถึงที่อยู่ในอัลบั้มดัมมชาติเนาะมันสิบปีแล้วอะได้ถูกกลับเอามาให้คนได้ฟังแล้วได้อยู่ในหนังธี่หยดที่ทุกคนรอคอยด้วยครับ ก็ดีใจมากครับ
ผมดู เอ็ม วี เนาะ เอ็ม วี Official ของหนังธี่หยดที่ตัดมากับคิดถึงก็พบว่ามันไปด้วยกันได้ดีมากครับ อย่างท่อนที่เป็นท่อนฮุกอะครับ ที่ร้องว่าคงเดินทางไปกับความจริง เพื่อสิ่งสวยงามที่อยู่ในฝันเนี่ยอันนี้ใช่เลยครับเป็นซีนที่พี่ยักษ์กำลังแบบต่อสู้กับผีก็ถึงน้องสาวตัวเองที่จากไปอะไรเงี้ยครับ
แน่นอนเราดีใจมากเพราะมันเป็นเพลงที่เรารักมากเพลงหนึ่งเหมือนกันนะเราจริงๆโอกาสในการไปเล่นคอนเสิร์ตในเพลงนี้มันไม่ได้บ่อยครั้งเนาะพอได้อยู่ในหนังธี่หยดสามแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เพลงคิดถึงที่ทุกคนอาจจะคิดถึงได้กลับมาให้ทุกคนได้ฟังผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ bodyslam ด้วยที่ได้เล่นเพลงนี้บนเวทีบ่อยขึ้นด้วยครับก็ขอบคุณมากที่ทีมงานโปรดิวเซอร์ผู้กำกับทุกคนเลือกเพลงคิดถึงมาผมว่าแต่ละคนก็มีเรื่องราวของความคิดถึงแตกต่างกันเนาะบางคนมีความทรงจำเกี่ยวกับคนรักที่หลากหลายแตกต่างแต่ผมคิดว่าเพลงคิดถึงเนี่ยมันสามารถทำให้ได้ย้อนกลับไปคิดถึงในสิ่งที่เคยสวยงามอาจจะเป็นเรื่องเศร้าบ้างหรือเรื่องดีๆบ้างแต่ว่ามันสุดท้ายมันเป็นพลังงานดีๆให้กับเราได้เสมอในยามที่เราได้กลับไปคิดถึงเรื่องราวที่เคยเป็นพลังงานดีๆให้กับเราครับผมคิดว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเป็นส่วนตัวแล้วก็ขอบคุณมากที่ให้เพลงคิดถึงเนี่ยเป็นเหมือนสื่อกลางเป็นเหมือน time machine ที่พาทุกคนได้ย้อนกลับไปในวันนั้นครับครับ
ครับก็ฝากภาพยนตร์ธี่หยดสามนะครับแน่นอนครับตัวผมเองก็คงจะไม่พลาดนะครับเพราะว่าดูมาสองภาคแล้วนะครับผมไม่พลาดแน่นอนครับทุกทุกท่านนะครับภาพยนตร์ธี่หยดนะครับก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยครับเพลงคิดถึงนะครับ
ธี่หยดสามวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ธี่หยดสามวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ยังคงเดินทางไปกับความจริง เพื่อสิ่งสวยงามที่อยู่ในฝัน แต่หัวใจคือเธออยู่ทุกวัน